This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับภาวาไรตี้และนี่คืออัตนัยพอดแคสต์เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้ ลองนึกกันดูเล่นๆนะคะ สมมติว่าวันหนึ่งเนี่ยเด็กๆเขาเกิดลืมเอาดินสอไปโรงเรียน ผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยจะทำยังไง กอไก่ค่ะ เดินเข้าไปถามว่าดินสออยู่ที่ไหน ขอไข่ค่ะ เดินไปหยิบดินสอของตัวเองนั่นแหละค่ะ มาให้เขา คอควายค่ะ ยืมเพื่อนข้างๆนั่นแหละให้เขาไป หรือว่างองู นั่งดูอยู่เฉยๆ แล้วก็ไม่ทำอะไรเลยค่ะ วันนี้นะคะเราอยากจะชวนคุณผู้ฟังค่ะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง ความสำคัญของการเรียนรู้อยู่ตรงไหน ถ้าไม่ใช่ความสำเร็จของผลงาน เชื่อไหมคะว่าสถานการณ์แบบนี้นะคะ มันสามารถสะท้อนความคิดของเราได้เลยค่ะว่า เราเนี่ยเปิดโอกาสให้เด็กๆเนี่ยเขาได้เรียนรู้มากน้อยแค่ไหน ดูเผินๆแล้วสถานการณ์แบบนี้นะคะ เหมือนจะไม่มีอะไร แต่หลายครั้งในชีวิตจริงเนี่ย เชื่อไหมคะว่า ผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยแหละค่ะที่เป็นคนลดโอกาสที่เด็กจะได้เรียนรู้ เพียงเพราะว่าเราเนี่ยรีบที่จะหยิบความช่วยเหลือในสิ่งที่เด็กๆเขาสามารถแก้ปัญหาได้เอง จากสถานการณ์เมื่อกี้นะคะ ถ้าเราลองรออีกสักนิดค่ะ ดูว่าเด็กๆจะทำยังไง เราอาจจะได้เห็นวิธีแก้ปัญหาของเขาแบบหลากหลายเลย อย่างเช่นนะคะ เขาอาจจะเป็นคนเดินไปยืมเพื่อนข้างๆ หรือว่าอาจจะยกมือบอกคุณครูเขาว่าเขาลืมเอาดินสอมา หรือเก่งกว่านั้นไปอีกค่ะ เขาอาจจะใช้ดินสอสีเนี่ยแหละค่ะ มาแทนดินสอดำ ช่วงเวลาแบบนี้นะคะ ที่เราปล่อยให้เด็กๆค่ะ ได้หาวิธีจัดการกับตัวเองนะคะ มันคือเป้าหมายของการเรียนรู้ที่แท้จริงค่ะ จริงๆแล้วนะคะ อันนี้เป็นเพียงแค่สถานการณ์เล็กๆ อันนึงค่ะ ที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น แต่ว่าการปล่อยให้เด็กๆเขาได้ทำอะไรเองบ้างแบบอิสระ ทำพลาดบ้าง ช้าบ้าง จริงๆมันก็ถือเป็นการเรียนรู้ที่มีความหมายสำหรับพวกเขาแล้วนะคะ แน่นอนค่ะว่าสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญไม่ใช่ผลลัพธ์ที่ perfect แต่ว่าเรากำลังจะโฟกัสที่กระบวนการที่เปิดโอกาสให้เด็กๆเนี่ยเขาได้ใช้ความคิด ได้ลงมือทำแล้วก็ได้พยายามค่ะ เรียกได้ว่าเด็กๆเนี่ยเขาเป็นเจ้าของของการเรียนรู้ของตัวเขาเองอย่างแท้จริงนะคะ สิ่งนี้เนี่ยแหละค่ะที่จะเป็นตัวบ่มเพาะความสำเร็จให้กับพวกเขาได้ในอนาคต จริงๆเราก็เข้าใจนะคะว่าผู้ใหญ่สวยๆแล้วก็แบบมีความเมตตากรุณาแบบเราค่ะ ก็จะอดไม่ได้หรอกค่ะที่จะเข้าไปช่วยเหลือเด็กๆ บางทีมันก็เป็นปฏิกิริยาแบบอัตโนมัตินะคะ แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ เราจะช่วยเหลือเขายังไงที่ไม่เป็นการปิดกั้นโอกาสแห่งการเรียนรู้ของเขาไปซะก่อน เชื่อไหมคะว่าการเฝ้ารออยู่เฉยๆนี่แหละค่ะ ดูจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลย เราจะรอให้เด็กๆนะคะ เขาเป็นคนเอ่ยปากขอความช่วยเหลือก่อน หรือว่ารอให้เขาเนี่ยถามคำถามในสิ่งที่เขาอยากรู้ด้วยตัวเขาเอง กระบวนการพวกนี้นะคะจะเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กค่ะได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองเพื่อที่จะเรียนรู้ แล้วก็หาว่าอะไรคือสิ่งที่พวกเขาต้องการจริงๆ แล้วถ้าการปล่อยให้เด็กๆนะคะได้คิดหรือว่าทำอะไรด้วยตัวเองบ้าง มันเป็นเป้าหมายของการสร้างการเรียนรู้ที่ดีแล้วล่ะก็ คำพูดหรือการสื่อสารกับเด็กๆของเรา ก็เป็นสิ่งสะท้อนแนวคิดของเราได้เหมือนกันค่ะ ว่าเราเนี่ยให้ความสำคัญกับอะไรมากกว่า ระหว่างกระบวนการหรือว่าผลลัพธ์ ถึงแม้ว่าเด็กๆนะคะ เขาจะล้มเหลวกับการทำงานที่ไม่สำเร็จไม่รู้ตั้งกี่รอบต่อกี่รอบ แต่เชื่อเถอะค่ะว่า ถ้าผู้ใหญ่อย่างเราให้กำลังใจด้วยการชื่นชมในความตั้งใจแล้วก็ความพยายาม แม้ว่าผลงานอาจจะยังออกมาดูไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่ แต่นั่นก็เท่ากับว่าเรากำลังให้ความสำคัญกับกระบวนการมากกว่าผลลัพธ์แล้วล่ะค่ะ จริงๆเรื่องนี้นะคะ มันสามารถช่วยสร้าง growth mindset ให้กับเด็กๆได้ด้วย มันก็คือเหมือนกับเป็นการสร้างให้เด็กๆค่ะ เขามีความเชื่อว่าเขาสามารถที่จะทำสิ่งต่างๆให้ประสบความสำเร็จได้ มีตัวอย่างหนึ่งค่ะที่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ทุกคนน่าจะรู้จักนักวิทยาศาสตร์นักประดิษฐ์คนนี้กันดี โทมัส เอดิสันนะคะ เป็นนักประดิษฐ์ชาวอเมริกันค่ะ เขาบอกว่าโทมัสเนี่ย เขาไม่เคยมองว่าตัวเองเนี่ยล้มเหลว 1,000 ครั้งเลย แต่เขากลับมองว่าเขาได้ค้นพบวิธีที่ไม่ work ตั้ง 1,000 วิธีแน่ เราจะคิดแบบนี้ไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเราขาด growth mindset มาดูอีกตัวอย่างกันบ้างค่ะ อันเนี้ยสาวๆ น่าจะคุ้นเคยกันดี กับการตั้งเป้าลดน้ำหนัก สมมุติว่าเราตั้งเป้าว่าเราจะลดน้ำหนักให้ได้ 3 กิโลภายใน 3 เดือน ตลอด 3 เดือนมาเนี้ยค่ะ เราก็มุ่งสนใจแต่ตัวเลขบนตาชั่ง 3 กิโลฉันต้องมา เราชั่งน้ำหนักทุกวันเลยค่ะ เราก็สนใจว่าเมื่อไหร่กันนะที่ตื่นเช้ามาเนี่ย เราจะพบว่าน้ำหนักเราหายไป 3 กิโล เราออกไปออกกำลังกายนะคะ เริ่มควบคุมอาหาร ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ทุกวัน เป็นเดือนๆ จนติดเป็นนิสัยเป็นแพทเทิร์น แล้วเราก็คาดหวังว่าตื่นเช้าลืมตามาค่ะ เราจะพบกับตัวเลขบนตาชั่งสวยๆ ทีนี้ถ้าเรามองอีกมุมนึงค่ะ เราอาจจะได้เห็นอะไรดีๆ อีกหลายอย่างเลยก็ได้ เช่นว่า การตั้งเป้าหมายลดน้ำหนักของเรานะคะ มันทำให้เราเนี่ยกลายเป็นคนมีวินัย เป็นคนไม่ยอมแพ้ คนที่มีสุขภาพที่ดีขึ้นจากการออกกำลังกาย อันนี้แหละค่ะก็เป็นคุณค่าที่เราจะได้มา ระหว่างทางของการที่เราเนี่ยจะพยายามไปถึงเป้าหมายของเรา การมีเป้าหมายเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผิดนะคะ และแน่นอนค่ะ การลดน้ำหนักก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดเหมือนกัน แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้น แล้วหลายคนอาจจะไม่ค่อยนึกถึงนะคะ ก็คือ ถ้าเราเนี่ยมัวแต่พุ่งเป้าไปที่ผลลัพธ์ มันจะทำให้เราเนี่ยไม่กล้าทดลอง หรือว่าเสี่ยงกับอะไรที่มากขึ้นไปกว่าเดิม เพราะถ้าเราทำถึงเป้าหมายแล้ว แล้วเราก็พอใจอยู่ที่เป้าหมายนั้น เราอาจจะไม่รู้เลยค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยศักยภาพของเราไปได้ไกลกว่านั้นอีกเยอะเลยค่ะ ดังนั้นถ้าคราวหน้าคุณเห็นเด็กๆติดปัญหาตรงไหน ลองให้เวลากับพวกเขาสักนิดนึงค่ะ นั่นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เปลี่ยนการเรียนรู้ของเด็กๆไปตลอดกาลเลยก็ได้ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
This is Attanai's podcast.
อัตนัย เพราะคำตอบอยู่ในทุกความเป็นไปได้.